ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคม 2568 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณเองสามารถกำหนดวันด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 14 15 แล้วก็ข้ามไป 17 18 4 วันเลยนะครับ ที่โดดเด่นนะฮะ 14 15 17 18 ตุลาคม 2568 14 15 17 18 ตุลาคม 2568 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ